กับข้าวพี่หมื่นวันนี้นะคะ ผัดผัก กะหล่ำกับแครอทใส่หมู แล้วก็นี่ ราดข้าวนะคะ เพื่อสุขภาพ กลัวไม่อยู่ท้องยายก็เลยใส่ข้าวให้ ถ้าไม่มีข้าวแกก็กินแค่นี้ กินมะเขือเทศกินแค่นี้ ให้ยายใส่ให้ ใส่ให้แกก็กินเนาะ แต่ไม่กินเยอะ อาจข้าวเหลือเนี่ย แค่นี้ก็อาจจะเหลือเนาะ ของเราจะแกงเขียวหวาน มะเขือมีน้อยก็ใส่ผักรวมนี่ ผักที่เหลือจากผัดนี่ กะหล่ำกับไอ้นั่นไป นี่ ง่ายๆ กินง่าย อยู่ง่าย สไตล์พวกเรา กุ้งจ่อมก็ได้แล้วนะคะ ยายจะไปกินกุ้งจ่อมนี่แหละ หั่นหอมหั่นพริก ยายยกไปบ้านยายพรแล้ว กุ้งจ่อมแบ่งไปให้จินตราด้วย แล้วก็หั่นหอมหั่นพริกกินกับกุ้งจ่อม อันนี้ให้ลูกชาย เสร็จละ เก็บจากสวนโหระพาเนี่ย สวนผักยายเนี่ย มันขึ้นเอง เสร็จเรียบร้อย ตักใส่หม้อไป ง่ายๆ สไตล์พวกเรา กินง่ายอยู่ง่าย เสร็จ